พี่แอนทำอะไรเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเจ
โอ้ผมว่าอยู่กลิ่นลอย
มาเด้อ FC กินข้าว
กลิ่นลอยไปถึงนู่นเลย
มื้อนี้กินข้าวเช้ากัน
ฮะจริงเหรอ
ใช่
นะครับ
โอ้โหกัปตันโอ้โหจะได้
กับปู่นะฮะ
นี่แคบหมูเจเหรอ
เอ้ยอันนั้นมา
ข้าวเหนียว
โอ้ผู้กอง
กินข้าวมา
ยกวงกินข้าวด้วยนะพี่
มามามา
มา
ตันมาแล้ว
อันนี้เมนูอะไรครับ
ยำปลากระป๋อง
เมนูสุดหรู
ยำปลากระป๋องแล้วก็ก้อยหอยนะพี่นะ ก็ ข้าวนะพี่ครับ ขอชิมยำปลากระป๋องหน่อยนะ
แซ่บ แซ่บหลาย
ชิมแล้วบอกครับปู่
ชิมแล้วเปล่าครับ
แซ่บ อาโตคาโก้
กินข้าว
กินได้ไหม
ไม่เคยกลับไม่มีใครกลับให้เลย
ครับพี่
แซ่บหลาย
ก็ ลองชิมดูนะครับ เดี๋ยวผมไหม
อืม อะไรอ่ะ
หอมมากเลยเมื่อกี้ ผมตามกลิ่นมานะ
เจ๊
ตามกลิ่นก๋วยเตี๋ยวเจมา
น่ากินนะ
โอ้
เออโล่งหน่อย
<laughs> นะพอสงบเสียงนี้ทุกคนก็บอกอ๋อโล่งหูเลยนะฮะเป็นเสียงนู่นนะฮะ เครื่องปั่นไฟนะทุกคนนะครับ
น้ำตาล
ฮะ
น้ำตาล
น้ำตาลไม่เห็นมีเลย
เนี่ยกินแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเฮ้ย เสียงใครบ่น
ไหนหนังเค็มนะหมดหรือยัง
อืมไม่มีใครกิน
ปู่ก็ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ
อร่อยมาก
นะคะ
อะโวคาโต้
อร่อย
นี่ครับยาย
เห็นนะเห็นน้ำตาลที่ว่าเกลือทุกทีเลย
ใครอยากกินชุบเอา
ก็ต้องกินกับนม
นี่มีหนังเค็ม
อันนี้มันเพิ่มหวานนิดนึง
หนังเค็มหนัง
เจค่ะ นี่นะคะทำเอง
ขับตังที่เป็นด้วยเหรอ
โอ้
กินนะ
นึกว่าหิน
ฮะ
ระวังนะ
แม่มากินข้าว
หนังเค็มอ่ะใครฟันไม่ดีนะระวังนะ
อะโวคาโต้
อะโวคาโต้ นึกว่าแต่อายิโนโมโตะ
แข็งมากนะครับ
อืม
กินน้ำตาล
ป้านี่จะทำอะไรครับ
ปกติกินกับนม อร่อย
อ๋อ
พี่แอนต้องลองดู
แล้วแต่คนชอบนะ
พี่แอนต้องลองดูสักครั้งหนึ่ง
ไม่ครับ
มัน
อ๋อเคยกินแล้วครับ
ไม่บอกว่าบอกเคยกินเหมือนกัน
เอ้ยลุงตอนนั้นลุงให้กินไง แต่ตอนนั้นที่เสือว่าอร่อยอร่อยแต่ว่า กินแล้วมันก็ <laughs> เหมือนเสืองั้นแหละ เสือไม่ชอบทุเรียนไง
อืม
เออเหมือนกันจ้ะ
กินนี้ก็เรื่อย
นะก็เป็นความน่ารักนะคะของ
คุณชาย
เราเช้านี้นะคนถอนหญ้าของเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะนู้นนะคะแม่บุญถิ่นมาแล้วค่ะนะคะค่ะ
โอ้โห
ป้าดานะคะ ก็มาถึงแล้ว
มากินข้าวเด้อ
ไม่มีใช่ไหม
วันนี้อากาศไม่ร้อนก็คงจะไปละล้ากันแถวๆ
กินหมดเลยพี่กินลูกหนึ่งแล้ว
เนาะเออนะคะก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะฝากสั่งซื้อที
ถ้ามีนมมะลิเนาะ
นะคะในช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ซื้อสิ
พี่มากินข้าวแม่ทินมาแล้ว
มา
เคยเห็นไหม FC นะฮะกินอะโวคาโดกับน้ำตาลนะฮะโอ้โห
มา
มันไม่มีนมไง
กินข้าว
พี่นิกกินหนังเค็มแล้ว
แม่บุญเชนเนี่ยหนูรอให้แม่บุญเชนมาจัดการต่อ
มากินข้าวแล้ว
ไอ้หนัง
รายงานตัว
เขาอยู่ทำไม่เป็น
ทำไมทำไม่เป็นก็เผา
ยังไงยังไงมันอยู่
ซัดแบตไม่เต็มค่ะ
รอแบตเต็มก่อนค่อยออกมา
ค่ะ เพราะว่ามาที่นี่ไม่มีที่ซัดแบตก็เลยซัดแบตให้เต็มก่อน
อืม
ต้องขออภัยนะคะ
มีเหตุผลให้อภัย
ทำหน้าที่บกพร่อง
ไม่เป็นไร เราจะไปถอนหญ้า จะไปถอนหญ้า
นะเดี๋ยวจะชดเชยเดี๋ยวจะ
ด้วยการถอนหญ้า5,000 ต้น
อุ้ยเยอะกว่านั้นวันนี้จะเอาให้เสร็จ มาสาย
เมื่อวานเมื่อวานนั้นแปลงนั้นเสร็จไหม
ไม่เป็น ไร ต่างคนต่างมีธุระ
ยัง
กินข้าวกินอะไรก่อน
อือหือ
เราจะได้ไปต่อวันนี้เขาใส่กางเกงมาแบบ
เอ๊ะทำไมวันนี้คึกคักกันจัง ทำไมวันนี้ยูทูบเบอร์คึกคักกันจังนู่น
เมื่อวานเงียบ วันนี้คึกคักนะวันนี้
เออทำไมวันนี้คึกคักจังเนี่ย
เค็มอร่อยมาก
กินแล้ว
แข็งแล้ว
นานแล้วมันก็จะ
โอ้ทุบแล้วก็ถูถูแล้วมันขาวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
แดจังกึมแดจังกึมถูก94ถูก94โอ้โหไม่อยากจะเชื่อ
สวัสดีค่ะ
เปล่า
วันนี้นะคะ YouTube
ไม่ได้ถาม
มาค่ะมากินข้าวกันค่ะมากินข้าวนะคะ เราก็จะพร้อมลุยนะคะวันนี้
มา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 
รู้ไหมเสือ เตรียมตัวมาจากคอนเสิร์ตอยู่ที่กลางทุ่ง
มีลำโพงมาเหรอ
อ๋อไม่มีค่ะ
ไทยบ้านนอกมาแล้วมีลำโพง
อ๋อเหรอ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเราจัดเต็มที่นะคะวันนี้นะคะ FC จ๋า
อืม
อย่างน้อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ ต้องเติมพลังก่อนนะคะ FC จ๋านะคะ ต้องเติมพลัง กินข้าวก่อน
อยู่พี่
กินง่ายอยู่ง่ายนะฮะ สไตล์ยูทูบเบอร์เรา
ง่ายอยู่ง่ายนะคะกินอะไรก็ได้นะคะ
ก่อนเออลูกไปหาก่อนซะก่อน
พี่นิกกินหนังเค็มอิ่มแล้วนะทุกคนนะครับพี่เสือให้กิน
สวัสดีค่ะ FC มาเด้อมากินข้าว
อร่อยพอเรามา
เจ้าหนังเค็มมา
มากเลย
หนังเค็มคนละเส้นนี้ก็ถูกแล้วค่ะ
มันสุกแล้วบอก
แพงมากเหมือนต้องทำเขาให้
ไม่เป็นไรไม่ถึง
ก็จะเคี้ยว
ลวกให้แล้ว
<laughs> ลวกให้นิ่มแล้วเหรอ
เคี้ยวให้แม่หน่อยแม่ไม่มีฟัน
แม่ดาไม่มีฟัน เดี๋ยวโอจะช่วยเคี้ยวให้ <laughs> โอ้ย
เผาเยอะเผาก็ได้กินกันทั่วหน้า
ก็หยอกล้อกันตามภาษาครอบครัวนะคะ FC เนาะ
ครับ เราอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่มีอะไรก็อยู่ด้วยกันกินด้วยกันนะคะเนาะ
กันเลยเหรอ
กินด้วยกัน นั่นแหละ ถึงเคี้ยวให้ไง
ทำกิจกรรมร่วมกัน
ไอ้ก้าวโทรศัพท์มา เอามานี่กินข้าวกับยายละบางพี่เสือไหม
ได้อยู่
มาค่ะมา
น้องปอนขึ้นเลย
มาน้องโจ้นั่งตรงนี้
ชิมหน่อยนะปลากระป๋อง
จ้า
แซ่บ
จ้านี่ก้อยหอยก็อร่อยอร่อยนะ
กินให้หมด
น้องปอน
ย่างจนแห้งเหลือแล้วนี่ไม่ได้ไปจริงเหรอ
มันหนังเค็มนะคะไม่ให้ย่างยิ่งย่างมันยิ่งเหนียว
หนูกำลังนั่งกินข้าวอยู่
เหรอ
เดจังกึมกินข้าวกาอะไร
เหรอ
อะไรขึ้น เมื่อคืน เอาเลยแม่
เล่า
แค่นั้นแหละ
ฮะ
ตอนกี่ทุ่ม
เมื่อคืนแค่นั้นแหละ
เมื่อคืนกี่ทุ่มนะ
ไม่ได้ดูเวลา
ประมาณ
ประมาณก็2 ทุ่ม
อ๋อ2 ทุ่มพี่ยังอยู่นี่
เหรอ
อืม
ไม่เขาชวนกินข้าว
ใครไปเรียกเจ้ากินข้าว
ครับไม่เขาได้ยินเสียง
ถามว่า
ได้ยินเสียงถามว่าแดจังกึม
กินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับอะไร อ๋อ
แต่เสียงเหมือนพี่เสือ
2 ทุ่มพี่เสือยังอยู่นี่เมื่อคืน
พี่เสือแยกก็เลยนึกในใจว่า หรือว่าพี่โจ้วะพี่โจ้ขี่รถไปส่งยาฮันนี่แล้วพี่โจ้ขี่รถกลับมาหรือเปล่า
เออ
แล้วตามหาต้นตอ
<laughs>
เราก็
กินตอนเช้านี่นะ
ไม่ได้เป็นอะไรเขาถามว่าแดจังกึมกินข้าวกับอะไร
ตอนนั้นเจ้าอยู่คนเดียวไหม
พี่เด็ก
หรืออยู่คนเดียวหรือ
อยู่กับผัวคอยเขากินข้าว
บอกเลยแล้วไปนะไม่กล้าบอกแล้วไม่ได้เปิดประตูออกมาดู
บ้านแล้ว
ล็อกบ้านกินข้าวเตรียมเข้านอนแล้ว
แล้วไปนั่งกินคนเดียว
ถามอะไรอ่ะ ก็เป็นคนของเรานี่แหละ
อ่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะสั่งซื้อ TP Coffee TP Coffee นะฮะ
ไม่ถ้าโจ้ถามโจ้จะไม่บอกว่าเดี๋ยวจะถามนายโพธิ
เมื่อคืนนี่เหรอ
ถ้าเป็นโจ้
แพ้กลับนะโจ้กับยายนี่แหละ
ถามใช่ไหมถามหนูใช่ไหมเบ๊ว่ากินข้าวกับอะไร เออ ก็เจอแล้วนี่
เจอตัวแล้วเหรอ
ข้างหน้า
เออ
เจอตอนแล้วกินข้าวอยู่ข้างหน้า
เออไปนั่งกินข้าว
อะไร
เออใช่ไหมเบ๊ยายนี่แหละ
โอ้
เสียงเหมือนพี่เสือ
ไขข้อข้องใจเสียแล้วนะครับ
หนูก็เลยตอบว่ากินข้าวกับกะเพราหมูกรอบ และหนูก็เดินไปส่องดู เฮ้ย ทำไมไม่มีใคร
แล้วคนหนึ่งขี่รถ
ไม่ เสียงมันเหมือนพี่เสือ เราก็เสียงเหมือนรถผ่านหน้าบ้านใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็ถาม ถ้าเสียงไม่คุ้นเราก็ไม่ตอบ
ข้าวกับอะไร แกก็ตอบว่า
กินข้าวกับกะเพราหมูกรอบ
หมูกรอบ
จริงๆ ไม่ได้โกหกเนาะ
นางก็ได้กับโจ้นี่แหละ กับที่หลังเพื่อน
นะฮะ จบคลิปนี้แล้วจริงๆ นะครับ ทุกคน ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ ว่าเสียงมาจากไหนนะฮะ พี่นิดกินแล้วก็หลับ หลับไป หลับไป หลับไป
กันด้วยนะ
แบบนี้แหละ